แต่ถ้าเธอฮู้แล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ เฮาเลิกบ่ได้ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังใด กะหัวใจ มันหัก ศีลข้อสามเคยท่องอยู่บ่ ละอายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาแตกหัก อยากขอแค่ฉันได้หัก
อันนี้รุ่นT-Bike
บ่
ตอนนี้มีโปรโมชั่น 13,500 บาท ถ้าเป็นแบตธรรมดา 13,500 บาท ถ้าเป็นแบตลิเธียม 15,500 บาทครับ ตอนนี้กำลังโปรโมชั่นเลย ถ้าผู้ใดสนใจก็ มาสั่งซื้อมาจองได้เลยครับสี่แยกหนองหอยข้างๆกับเฮาเน่คาเฟ่ครับผม เปิด 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเช้าครับ ปิดทุกวันอาทิตย์ครับผม หรือโทร 053 111 714 ครับผม
มีใจ ถ้าฉันลืมเขา
บอแบบอีเลยอะ
บอ อย่า เออ